PTZ320 กล้อง Video Conference จาก Nexis ที่รองรับ 20x Optical Zoom ให้ภาพคมชัดระดับ Full HD รองรับการ pan กล้องได้ถึง 340 องศา เงยขึ้น 90 องศา ก้ม 30 องศา ซูมได้ถึง 20 เท่า ส่วนของอุปกรณ์ในกล่องนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ PTZ320 Remote Control สาย USB สาย Serial Power Adapter และคู่มือการใช้งานค่ะ ตัวกล้องจะใช้เซ็นเซอร์ CMOS ความละเอียด 2.14 เมกะพิกเซลนะคะ ด้านหน้าจะมีไฟแสดงสถานะการใช้งาน พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังจะมี HDMI out ความละเอียด 1080p 60 เฟรม USB 2.0 ความละเอียด 1080p 30 เฟรมนะคะ พอร์ต LAN สำหรับเชื่อมต่อกับ network พอร์ต Serial In Out และช่องต่อ Power Adapter ค่ะสำหรับการควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะคะ เราสามารถควบคุมการ pan กล้อง ก้มเงย Zoom in Zoom out และตั้ง Preset ผ่านรีโมทได้ 3 ตำแหน่งค่ะ รองรับการพลิกภาพแบบกลับหัวและซ้ายขวาได้กรณีที่ติดตั้งบนเพดานในส่วนของการควบคุมผ่านซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Camera CMS สามารถควบคุมการ pan กล้อง ก้มเงย Zoom in Zoom out ได้เหมือนรีโมทเลยค่ะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ สามารถปรับ Iris ได้ กรณีที่เราต้องการให้ภาพสว่างขึ้นนะคะและตั้ง Preset ผ่านโปรแกรมได้ถึง 256 ตำแหน่งค่ะ ต่อมาจะเป็นการควบคุมผ่านจอยสติ๊กนะคะ ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อกล้องกับจอยสติ๊กผ่านทางพอร์ต serial เรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่กล้องกันก่อนนะคะ เข้าไปที่เมนู เลือก System ดูที่โปรโตคอลกับ baud rate นะคะ ตอนนี้เขาใช้โปรโตคอล WISCA แล้วก็ baud rate 9006 จากนั้นกลับมาที่จอยสติ๊กค่ะ กด Setup Admin Pin ใส่เลข 16 ตัว จะเข้ามาที่ Camera Setting ค่ะ จากนั้นเราจะเซตกล้องตัวไหนก็ใส่เลขกล้องได้เลยนะคะ โปรโตคอลนะคะ ให้เราเลื่อนไปเป็น WISCA ให้ตรงกับกล้องเมื่อสักครู่นี้ baud rate ก็ต้องเป็น 9006 นะคะ Address ใส่เลขให้ตรงกับกล้อง เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราสามารถควบคุมกล้องผ่านจอยสติ๊กได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ PTZ320 ยังสามารถใช้งานร่วมกับ Video Conference Software ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Zoom, Microsoft Teams, Google Meet, Cisco WebEx และโปรแกรม Conference อื่น ๆ อีกมากมายค่ะ เหมาะสำหรับการประชุม Video Conference การเรียนการสอนออนไลน์ หรือใช้ร่วมกับ Video Controller สำหรับระบบกล้องหมุนตามไมค์อัตโนมัติได้อีกด้วยค่ะ สรุปได้ว่า PTZ320 เป็นกล้องที่มีความคมชัดสูง มีช่องต่อทั้ง USB HDMI RS232 ที่สำคัญนะคะใช้งานง่ายมาก และยังประยุกต์ใช้กับการประชุมได้หลากหลายทุกรูปแบบเลยค่ะ